สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง Learning Everything Kids นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าของใช้อะไรที่ต้องอยู่ห่างจากมือเด็กบ้างค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ของมีคมพวกกรรไกร มีด คัตเตอร์ ถ้าเด็กจับไป มันอันตรายมาก เพราะว่ามันจะมีด้านที่มันคมแบบ กรรไกรสามารถตัดกระดาษได้ ตัดเนื้อสัตว์ได้ มีดก็เหมือนกัน แล้วถ้าเราไปโดนมือเรา มือเราขาดทำยังไงคะ บางทีต่อไม่ได้ด้วยนะคะ ต้องอยู่ห่างให้มากที่สุดเลยค่ะ ต่อค่ะ น้ำยาทำความสะอาด หรือผงซักฟอก อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าน้ำยาทำความสะอาด เช่น น้ำยาเช็ดกระจก หรือน้ำยาถูพื้น หรือน้ำยาซักผ้า มันจะมีสีสันที่น่าสดใส สีฟ้า สีชมพู สีเขียว สีเหลือง สีส้ม เด็กๆคิดว่ามันคือน้ำหวาน เด็กก็อยากกินสิคะ ผงซักฟอกเหมือนกัน ผงซักฟอกก็จะมีสีขาว แล้วก็จะมีเม็ดเม็ดสีเหลือง สีแดง สีเขียว สีฟ้า เด็กก็คิดว่าขนมไง เด็กก็อยากกิน เพราะฉะนั้นของพวกนี้ต้องอยู่ห่างจากมือเด็กให้มากที่สุดเลยนะคะ ถัดมาของที่แตกได้เช่นจานกระเบื้อง แก้วน้ำ หรือว่ากระถางต้นไม้ เพราะอะไร เพราะเด็กไม่รู้หรอกว่ามันแตกได้หรือแตกไม่ได้ และของบางอย่างแตกไปมันก็อันตรายเนาะ อย่างเช่น มันคมถูกไหม กระถางต้นไม้เนี่ยมันคมมากๆเลยค่ะ คือถ้าเด็กปีนไปแล้วแบบทำแตกแล้วมันโดนบาดขาน้องขึ้นมามันก็อันตรายเนาะ แล้วพวกผ้าปูโต๊ะอะค่ะ จริงๆถ้ามีเด็กอยู่ไม่ควรใช้ เพราะอะไร เพราะเด็กจะชอบดึงของ บางทีเด็กดึงผ้าลงมา มีจานกระเบื้องอยู่ มีจานที่แตกได้อยู่บนโต๊ะ อ้าว มันก็หล่นมากับผ้าปูโต๊ะหมดสิคะ ระวังค่ะ อะไรระวังได้เราต้องระวังไว้ค่ะ ถัดมาเป็นตู้หรือว่าชั้นวางของ ตู้ชั้นวางของเนี่ยนะ ควรที่จะวางแบบมิดมิดเด็กก็คือแบบ ชิดกำแพงไปเลยค่ะ ถ้าเราไม่วางชิดเด็กมุดเล่นไป ไปอยู่หลังตู้ขอบตู้ อ้าว เด็กออกไม่ได้ทำยังไงคะ มันอันตรายค่ะ หรือถ้าวางไว้ตรงกลางห้อง อ้าว เด็กปีนขึ้นไป แล้วกระโดดลงมา ตู้เอียงไปเอียงมาเอียงมาเอียงไป แล้วก็หล่นทับเด็ก เอ้า ทำยังไงคะ เราต้องระวังค่ะ ถัดมาเป็นถ่านค่ะ ถ่านมันจะมีสารเคมีนะคะ ถ้าเราใช้เสร็จแล้ว เราควรหยิบทิ้งทันที ไม่ใช่วางไว้ และเด็กก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เด็กก็อาจจะจับไป 1 มีสารเคมี 2 เด็กอาจจะแบบเอาเข้าปาก และเอาเข้าปากมันจะลื่นๆเนาะถ่านอะ มันก็อันตรายนะคะ ถัดมาเป็นเหรียญค่ะ เหรียญก็จะมีความเล็ก เด็กก็จะหยิบเล่นเนาะ เพราะฉะนั้นเหรียญก็ควรที่จะอยู่ห่างมือเด็ก ห่างไกลๆเด็กเลยค่ะ เพราะเด็กก็แบบ เด็กอะชอบเอาเข้าปาก ต้องระวังค่ะ ถัดมาเป็นบ่อปลาหรือว่าถังน้ำ มันก็มีข่าวเยอะเนาะที่แบบเด็กตกลงไปในถังน้ำ แล้ว เราก็ต้องระวังให้เด็กเนาะ เด็กก็ต้องระวังตัวเอง ต้องมีผู้ใหญ่คอยสอนว่ามันไม่ได้ เพราะอะไร แต่ทางที่ดีไม่ควรมีเลยค่ะ มันอันตรายมากค่ะ ถัดมาเป็นบันได บันไดอะเราต้องสอนเด็กตั้งแต่ เล็กๆเลยเนาะว่า สาเหตุของการที่เราไม่ให้ปีนบันไดอะเพราะอะไร เพราะด้วยความที่เป็นเด็กอะ เด็กบางคนอะ มันก็จะปีนตรงบันไดขอบนอกเนี่ย แล้วก็ปีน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 ไปเรื่อยๆเนาะ เราก็ต้องสอนว่าถ้าเด็กอะตกลงมา แขนขาหักหัวแตกทำยังไงล่ะ มันอันตรายนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ